สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมานำเสนองานเรื่องประเทศของเรา ประเทศของเรานะคะชื่อว่าประเทศเคียนามีภาษาเคียนาเป็นของตัวเอง ทีมของประเทศจะเป็นชาวเกาะที่มีความทันสมัยมากค่ะ ลักษณะทั่วไปของประเทศจะเป็นเกาะกลางทะเลที่มีภูเขา น้ำตก ทุ่งดอกไม้ และมีอัญมณีมาก มีประชากรอาศัยไม่มากค่ะ การคมนาคมและเศรษฐกิจ คนในเกาะจะประกอบอาชีพประมง ขุดเหมือง ปลูกดอกไม้ ทำฟาร์ม และมีการคิดค้นเทคโนโลยีใหม่ๆอยู่เสมอ มีการใช้รถไฟฟ้า จักรยานในการเดินทางในเกาะ และใช้เรือเดินทางรอบเกาะค่ะ สาธารณูปโภคนะคะ จะมีการใช้น้ำและโซลาร์เซลล์เอามาทำเป็นไฟฟ้า และใช้น้ำประปานะคะ จากน้ำแร่จากน้ำตกค่ะ มีพื้นที่สำหรับทำรอบกองไฟเพื่อให้คนในหมู่บ้านเนี่ยได้มารวมตัวกันค่ะ การศึกษานะคะ ครอบครัวจะถ่ายทอดความสามารถพิเศษเฉพาะของแต่ละครอบครัวให้กับคนรุ่นถัดๆไป เมื่อคนรุ่นถัดๆไปนะคะ ได้รับความรู้ตรงนี้นะคะ จะสามารถนำไปประกอบอาชีพได้จากความสามารถพิเศษนี้ค่ะ สวัสดิการจากภาครัฐนะคะ จะรักษาประชาชนฟรี เพราะมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากค่ะ ค่ะ กลุ่มของพวกเรานะคะก็ขอจบการนำเสนอเพียงเบื้องต้นนะคะ แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับน้องกระปุกม สี่ นะคะ เราจะมาสัมภาษณ์เออไปที่คำถามเลยนะคะ น้องคิดว่าถ้าสมมติว่าในประเทศเรานะคะ มีครอบครัวที่ประกอบประกอบอาชีพเดียวกันทั้งครอบครัวจะเป็นผลดีหรือผลเสียยังไงคะ
ก็ผลดีนะคะก็คือครอบครัวนั้นนะคะจะเชี่ยวชาญในด้านนั้นๆค่ะและผลเสียนะคะก็คือครอบครัวนั้นนะคะจะไม่ได้เปิดกว้างในอาชีพอาชีพหลายๆอาชีพที่ครอบครัวนั้นไม่ได้ประกอบค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แม่คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการที่ครอบครัวหนึ่งน่ะมีความสามารถพิเศษแล้วความสามารถพิเศษนั้นน่ะสามารถทำเป็นอาชีพได้เลยอย่างเช่นครอบครัวเราอย่างเงี้ยเก่งเรื่องพวกเย็บปักถักร้อยใช่ปะเราก็สามารถแบบเป็นอาชีพแนวช่างเย็บผ้าแฟชั่นอะไรอย่างนั้นน่ะคิดว่ามันดีอะไรปะ
ก็เป็นความสามารถพิเศษที่ดีอยู่แล้วอะเพียงแต่ว่าความสามารถพิเศษบางอย่างเนี่ยมันพัฒนาได้ แต่อันนี้คือพรสวรรค์ที่ติดตัวมา คนเราอ่ะมันพัฒนาได้ ถ้ามีความพยายามที่จะพัฒนาและเรียนรู้
แล้วข้อเสีย
ทุกอย่าง ก็เสียก็ไม่เห็นน่าจะมีอะไรเลย คนเราอ่ะมันพัฒนาได้ทุกๆอย่าง ถ้าคนนั้นมีความสนใจที่จะเรียนรู้ในสิ่งที่มีประโยชน์หรือสิ่งที่จะสร้าง ประสบการณ์หรือสร้างอนาคตหรือสร้างการงานการเงินได้ทั้งนั้นแหละ
โอเคขอบคุณค่ะแก้มคิดเห็นอย่างไรว่ามันเป็นยังไงบ้างมันมีข้อดีข้อเสียอะไรไหม
อืม อืม ข้อดีข้อดีก็คือ เรา เรารู้ว่าเราอะถนัดด้านไหนโดยที่ไม่ต้องไปหาเลย ประมาณนั้น ส่วนข้อเสียก็คือจะเหมือนกับว่า เราเกิดมาแล้วเราถูกวางให้เป็นอย่างนี้เลยอะ เออ แล้วก็ ถ้ามองในเชิงอำนาจกันก็คือ มันจะเหมือน แย่งอำไม่ไม่เชิงว่าแย่งอำนาจกันมันจะเหมือนกับว่า เราเป็นใหญ่ยกตัวอย่างแบบที่โลกเราละกัน มันเปรียบเทียบกันได้อย่างเช่น
อืม
ค่ายเน็ตอะ ที่ที่ไทยมันจะมี True แล้วก็ เอ ไอ เอส แล้วก็ ดี แท็ก ที่มันใหญ่ๆใช่ปะ อ่ะทีเนี้ยสมมติว่า มัน มันเหลือแค่ True ก็ feel เหมือนกับว่าตระกูลหนึ่งถูกปะ แล้วก็ เอ ไอ เอส กับ ดี แท็ก อาจจะหายไปหายไปจากโลกนี้แล้วอะไรเงี้ยเออแล้วก็เหลือแค่ True อันเดียว แล้วทีเนี้ย True อ่ะพอมันเป็นค่ายเดียวของไทยอ่ะ มันก็ สามารถ เพิ่มค่าบริการได้เลยอ่ะโดยที่แบบไม่ต้องคิดว่าแบบว่าเออมันจะโดนคู่แข่งอื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้วมันจะทำให้เหมือนกับว่า เราสามารถกดคนอื่นๆได้ เก็ตปะ
ใบคิดว่ามันดีหรือไม่ดียังไง ถ้าสมมติว่าครอบครัวเรามีความสามารถพิเศษแล้วก็ทำงานนั้นได้เลย เราคิดว่าดีไหม หรือว่าไม่ดี ดีเหรอ ดียังไงอะ หมายว่าดียังไง
ไม่ต้องเรียนหนังสือ
ไม่ต้องเรียนหนังสือเหรอแล้วก็มีงานทำเลยเหรอ เราใบใบคิดว่ามันไม่ดียังไง หรือว่ามันดีอย่างเดียว หรือว่ามันมีไม่ดีด้วยไหม ไม่มีเลยเหรอ ดีเพราะว่าอะไรนะ
นายไม่ต้องเรียนหนังสือ
โอเค